กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะแชร์แล้วนะครับ
ไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจุกรู ไม่เหมือนกับที่หาเสียงไว้เลยนะเศรษฐา นะเศรษฐาไปถวายสัตย์ต่อหน้าในหลวงนะครับ ต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยบอกว่าจะ 33 นาทีนะครับนะพรรคก้าวไกลนะครับสรยุทธ์โพสต์
33 นา
นะครับ ช่วยกันตรวจสอบคำมั่นสัญญาหาเสียงจากเอกสารที่ถูกคาดการณ์ว่าเป็นคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง ไม่มีเรื่องให้เลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ ไม่มีร่างใหม่ทั้งฉบับ ก็หมายความว่าไงครับ ไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจุกรู ไม่เหมือนกับที่หาเสียงไว้เลยนะเศรษฐา นะเศรษฐาไปถวายสัตย์ต่อหน้าในหลวงนะครับ ต่อหน้าพระพักตร์เนี่ยบอกว่าจะซื่อสัตย์สุจริต ยังไงแน่เนี่ย รัฐบาลของประชาชนแต่ปรากฏว่า พรรคก้าวไกล นะโพสต์นะครับคุณสรยุทธ์เอามาโพสต์ต่อเมื่อ33นาที ไม่มีเรื่อง เกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญไม่มีการร่างใหม่ทั้งฉบับสรุปแล้วยังไงครับไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญครับจุกรูครับ ก็เท่ากับว่าที่หาเสียงไว้เศรษฐาก็ ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนหรือเปล่า หรือเปล่านะครับ นะก็เท่ากับว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยก็ไปไงไม่มีแล้ว เพราะว่าเศรษฐาได้จับมือกับประยุทธ์ประวิตรเรียบร้อยแล้ว นะดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องแก้รัฐธรรมนูญแล้วใช่ไหม นะครับ นี่นะดูนะครับนี่คือสิ่งที่พรรคก้าวไกลเขาโพสต์นะครับก็ดูนะครับ เอ๊ยยังไงนะครับไหนบอกเป็นรัฐบาลของประชาชน ก็ไปให้คำมั่นสัญญากับประชาชนไว้จะแก้รัฐธรรมนูญ ทำไมทำมาเนี่ยนะครับ ในคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งกลับไม่มีการเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มีการเลือกตั้งสสร มาทำการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ้าว รัฐบาลเศรษฐาอย่าต้มหมูนะอย่าหลอกลวงประชาชน อย่าตบัดสัตว์ เริ่มต้นนี่ก็เป็นไงนะ ไม่ได้ทำตามคำมั่นสัญญาแล้วครับ คำมั่นสัญญาในคำแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งไม่มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำครับจุกรู วันละ600นะครับวันละ600นะครับตอนหาเสียงไว้เนี่ยกับคน นะที่มีรายได้น้อยหรือที่เขาเรียกว่ารากหญ้า คนที่มีรายได้น้อยคนจน รัฐบาลเพื่อไทยบอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำถ้าจำไม่ผิด600 บาทใช่ไหมครับ ปรากฏ ในการแถลงนโยบายรัฐบาลเศรษฐาหนึ่งไม่มีครับ ไม่มี นะก็แสดงให้เห็นว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำนโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นแค่ โฆษณาชวนเชื่อเท่านั้น อย่างนี้เรียกว่าโกหกประชาชน ใช่หรือไม่ครับ นะในเมื่อหาเสียงไว้ คนจนแล้วก็คิดว่าจะเลือกเพื่อไทยมาเดี๋ยวจะขึ้นค่าแรงให้เอาที่ไหนได้แถลงนโยบายไม่มีคำว่าค่าแรง ขั้นต่ำจุกรู นะ นี่ผมยังไม่เมาเนี่ยผมสั่งเมาเลยนะครับมาดูแล้วซัดไป2 แก้วเดี๋ยวต้องเอาไวน์มาซดสักขวดนึงเนี่ยนะ อะไรกันเนี่ยครับ นะ เรื่องต่อไปครับนโยบายพรรคเพื่อไทยครับรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายไม่มีครับ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายไม่มีครับ เป็นแค่เทคนิคการหาเสียงเท่านั้นใช่หรือไม่ คำมั่นสัญญาหาเสียงหายไปเยอะขนาดนี้เราหวังว่าเอกสารนี้จะยังไม่ใช่ของจริงนะครับมารอลุ้นนะครับเอกสารทางการอีกครั้งว่าพรรคเพื่อไทย จะเป็นไงหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับ นะมารอลุ้นเอกสารทางการอีกครั้งพร้อมจับตาในการแถลงนโยบายรัฐบาลและติดตามการอภิปรายของพรรคก้าวไกลเร็วๆนี้รับรองพรรคก้าวไกลซัดน่วม เละแน่ นะครับ เศรษฐาบอกว่าเขาเป็นนายกของประชาชนนะเขาเป็นรัฐบาลของประชาชนอ้าวไอ้และที่ไปหาเสียงไว้นะ ครับว่าไงล่ะ นะแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่มี ค่าแรงขั้นต่ำไม่มี นะรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายไม่มี เป็นไงครับ พี่น้องครับ นะขนาดหาเสียงยังโกหกประชาชนเลยแล้วก็หลังจากนี้ไปการบริหารราชการแผ่นดินเราจะไปเชื่ออะไรเศรษฐาได้ไหมหรือจะไปเชื่อพรรคเพื่อไทยได้ไหม ผมพูดตรงไปตรงมาครับ บางคนบอกเวรกรรม บางคนบอกกูจะเป็นนายกอย่างเดียวบางคนบอกเป็นแค่ละคร นะ นะครับ ว่าไงครับ บางคนบอกให้จัดหนักเลย พี่น้องครับเอาไงดีครับ ฮะ เราจะทำไงครับ ฮะ เงินดิจิตอลมีไหมล่ะคนละหมื่นเนี่ย นะหรือว่าเทคนิคการหาเสียงครับ ว่าไงครับ นะนี่แหละครับพรรคก้าวไกลเขาโพสต์แล้วข้อมูลมาเดี๋ยวเขาก็ซัดน่วมแล้วก่อน11เนี่ยน่วมครับ นะคุณสรยุทธ์ก็มาโพสต์ต่อ ตรวจดูนะครับนโยบายรัฐบาลมีไหมที่หาเสียงไว้แก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับค่าแรงขั้นต่ำมีไหมรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายมีไหมนี่โชคดีนะคนกรุงเทพไม่เลือกเพื่อไทยเลยแม้แต่คนเดียวเลือกชนะไป4 คะแนนที่เขตลาดกระบังเขานั่นเอง แสดงว่าคนกรุงเทพเนี่ยเขารู้เลยว่าเลือกพรรคนี้ไปแล้ววันหน้าก็จะเป็นไงโกหกประชาชนไม่ทำตามสิ่งที่พูด นะโกหกประชาชนหรือตบัดสัตว์ จุกรูจุกรู รอบหน้าเลือกก้าวไกลกันหมด ประเทศไทยชิบหายแน่ นะครับ ไม่มีอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง <coughs> นะครับ เขาไม่สนใจประชาชนอยู่แล้วขอให้เป็นรัฐบาล นะก้าวไกลสมุทรปราการ นะ บางคนก็แบกพรรคอยู่นะเรื่องต่อไปก็เรื่องหนี้สินปากท้องไม่เรื่องการทำมาหากินเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเอาเรื่องพวกนี้ครับอย่าไปนั่งทะเลาะกันเลยเอากระทรวงเกษตรคืนมา เราเป็นพรรคใหญ่ไร้ศักดิ์ศรี เลือกตั้งครั้งหน้าเราแย่แน่เราไม่ได้กระทรวงเกษตรเราจะไปบอกพี่น้องทางภาคอีสานยังไง นะต่อไปเพื่อไทยก็สูญพันธุ์ นะมหาไทยก็ให้ภูมิใจไทยไปแล้วเราไม่เหลืออะไรเลยเราเป็นพรรคที่ไร้ศักดิ์ศรีอะไรต่างๆเนี่ยลายหลุดในกลุ่มสสเพื่อไทยตามข่าวเหมือนกับว่าอะไรโอ้โหทะเลาะเถียงกันใหญ่เลยทำไมเราไม่ได้มหาไทยนะอนุทินก็เอาไปหมด นะกระทรวงเกษตรมันก็เอาไป กระทรวงศึกษาอะไรไปหมดเราไม่เหลืออะไรเลย นะเหลือแต่กระทรวงกลาโหมนะเราเหลือแต่รถถังปืนใหญ่จะไปทำอะไรยิงกับใครที่ไหน แต่ปัญหาหนัก รัฐบาลเพื่อไทยเข้ามาเป็นเศรษฐาหนึ่งก็โดนกระทรวงสำคัญแทบไม่เหลืออะไรเลย โดยหลักแล้วรัฐบาลแกนนำก็ต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกระทรวงการคลังกระทรวงคมนาคมกระทรวงสำคัญกระทรวงเศรษฐกิจต้องอยู่กับเพื่อไทยนี่กลายเป็นอยู่กับพรรคภูมิใจไทยไปอยู่พลังงานไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติเกษตรไปอยู่กับพลังประชารัฐไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ นะได้ในตำแหน่งนายกแต่เป็นไง กระทรวงสำคัญสำคัญที่จะสร้างผลงานสร้างอะไรต่างๆนะสร้างชื่อเสียงนะอะไรต่างๆไม่มีเลยกับผลักดันนโยบายก็ไม่มี เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วเนี่ยทำไปทำมาพรรคเพื่อไทยนี่ก็มีปัญหาภายในก็หนักเท่าที่ติดตามข่าวนะ กระทรวงเกรดเออะไรต่างไปอยู่กับภูมิใจไทยพลัง ประชารัฐรวมไทยสร้างชาติไปหมดพลังงานงบประมาณเงินทองมากมายก็ไม่ที่จะเป็นสปอนเซอร์ก็หายหมด นะครับ นี่ก็คือการแบ่งเคสแบ่งผลประโยชน์กัน นะครับ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกัน นะครับ เกรดเอใครๆก็อยากได้เพราะผลประโยชน์มันเยอะ มีโอกาสนำเงินนำทองงบประมาณไปพัฒนาประเทศสร้างผลงานการเลือกตั้งครั้งหน้าได้ ถ้ามองในแง่ร้ายก็มีโอกาสได้โกงกินถอนทุนได้เยอะนี่มองในแง่ร้ายนะแต่ผมไม่ได้บอกว่าใครจะโกงกินนะพอไปบอกมัน นะเดี๋ยวมันก็ฟ้องอีกอันนี้ก็ให้ความรู้กับประชาชนนะครับ ก็ได้ความรู้ได้อะไรกันเต็มที่นะ ก็ดูแล้วเนี่ยตำแหน่งต่างๆมีการตอบแทนบุญคุณกันทั้งนั้น นะ นะก็มีกลุ่มนายทุนคนนี้เป็นนายทุนพรรค นะออกทุนออกเงินเยอะอ้าวเองก็ได้เป็นรัฐมนตรีไปเพราะเป็นเขาเรียกอะไรรัฐมนตรีสายนายทุน ไอ้พวกนี้เป็นสสก็ต้องดูว่าสสเนี่ยใกล้ชิดทักษิณไหม ถ้าไม่ใกล้ชิดทักษิณก็โอกาสจะได้เป็นก็คงยาก ถ้าถามผมนะคิดเอาเองนะ สิทธาธิวารี นะครับแสดงความคิดเห็นว่าเอาตำรวจ มาดูแลกระทรวงศึกษา นะ มันใช่ไหม ตำรวจก็ต้องสืบสวนจับกุมแต่เอามาดูแลกระทรวงศึกษาจริงๆมันต้องเอาครู นะอย่างเช่นสุทินคลังแสงเนี่ยเป็นครูนะมาดูแลกระทรวงศึกษาเอาตำรวจมาคุมกระทรวงศึกษาแล้วมันจะไปได้ไหมล่ะเอาคนที่ความรู้ความสามารถ ไม่เหมาะกับตำแหน่งนะครับมาดูแลเอาครูไปคุมทหารเอาสุทินซึ่งเป็นครู ไปคุมทหารมันก็เป็นไง จริงๆมันต้องเอาทหารไปคุมทหารนะ เอาคะแนนคนเกลียดเผด็จการไปใส่พานสืบทอดอำนาจให้ลุงอันนี้สิทธาที่วาลีเขาว่านะ ซัดนักการเมืองไร้สัจจะก็คือไม่รักษาคำพูด เลือกตั้งคราวหน้าจะหาเสียงอย่างไร อันนี้เป็นคำถามที่นายสิทธาที่วาลีเขาถามไป คือมัน ใช้คนไม่ถูกกับงานอ่ะเป็นครูก็ต้องไปดูแลกระทรวงศึกษาเอาครูไปดูแลทหารนายสุทินคลังแสง นะเอาน้องชายเนวินถ้าจำไม่ผิดนะ ตำรวจไปดูแลกระทรวงศึกษามันเขาเป็นตำรวจก็ต้องไปดูแลพวกนี้แหละสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถาม นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะ ก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้ 8:55 น.นะ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องประชาชนติดตามนะเข้ามากดติดตามและกดแชร์ด้วย นะกดติดตามและกดแชร์ด้วย นะครับ นะว่ากันไป